ไปกันที่จังหวัดสุรินทร์กันบ้างค่ะ คือที่จังหวัดสุรินทร์เขามีงานฌาปนกิจศพของคหบดีคนหนึ่งอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะคะ แต่ในงานนี้เนี่ยเขามีการโปรยทานด้วยคุณลมลำพา คือปกติแล้วการโปรยทานเขาจะใช้เหรียญใช่ไหม
อืม
แต่งานนี้เขาใช้ไข่เป็ด
ใช่ค่ะ อ้าวแล้วไม่แตกเหรอคะเนี่ยโปรยไปแล้วใครรับได้
ไม่ไม่เขาไม่ได้เอาไข่เป็ดไปโยนแต่ใช้วิธีการจับฉลาก
ค่ะ อ๋อค่ะก็แสดงว่าเจ้าของนี่คือต้องรวยไข่เป็ดมากหรือยังไงคะ
คือครอบครัวเนี่ยเลี้ยงเป็ดอะคุณผู้ชมพาไปดูกันที่สุรินทร์นะคะชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองกระจับหมู่หนึ่งตำบลพรหมเทพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็ไปจับสลากกันในงานฌาปนกิจศพนะคะของครอบครัวหนึ่งก็ได้จากการโปรยทานในงานศพของคุณเลียมลักษณะวุฒินะคะไปแลกไข่เป็ดค่ะก็มีการโปรยทานเพื่อเป็นการทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับโดยมีห่อผ้าเช็ดหน้าผ้าขาวม้าผ้าไหมแล้วก็มีเหรียญลอตเตอรี่นะคะคือมีหลายอย่างคือที่เป็นไฮไลท์เลยคือไข่เป็ดสดๆที่คุณผู้ชมเห็นถืออยู่เนี่ยแหละค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นไข่เป็ดที่มาจากเล้าเป็ดในบ้านของเจ้าภาพเองมีอยู่สิบห้ารางวัลใครจับได้เนี่ยคือหนึ่งแผงจะมีอยู่สามสิบฟองก็ได้ไปเลยชาวบ้านก็บอกว่าคือจริงๆแล้วก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะโปรยทานด้วยการนำไข่เป็ดมาให้กับชาวบ้านนี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะถามว่าทำไมต้องเป็นไข่เป็ดด้วยทางเจ้าภาพก็บอกว่าที่ใช้ไข่เป็ดเพราะผู้เสียชีวิตเขาร่ำรวยมาจากการขายสมุนไพรแล้วก็เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งการโปรยทานด้วยไข่เป็ดจะทำให้ชาวบ้านเขานำไข่ไปใช้ประโยชน์ได้นอกจากจะเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตด้วยค่ะ
ใช่ค่ะคือลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็มาเล่าให้ฟังนะคะคือคุณพ่อได้สอนตัวเองนะคะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยคือสั่งสอนเลี้ยงดูนะคะบอกว่าให้เลี้ยงเป็ดเป็นอาชีพแล้วก็ให้ภูมิใจเลยค่ะเพราะว่าตั้งแต่เกิดจนโตมาก็ทำอาชีพนี้มาตลอดว่างจากปลูกข้าวก็มาเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเพื่อเสริมอาชีพเสริมรายได้นะคะก็เรียกได้ว่าพอทุ่งนาแห้งแล้งเมื่อไหร่ก็จะมาเลี้ยงเป็ดทันทีพอทุ่งแห้งก็นำไปเลี้ยงแบบหัวอาหารก็เลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อค่ะจนมาถึงรุ่นตนเองนะคะทุกวันนี้คุณพ่อมีความสุขค่ะเพราะว่านำไข่เป็ดที่คุณพ่อรักเนี่ยแหละค่ะมาแจกทานในงานศพเพราะว่าไม่ได้ไปซื้อจากตรงไหนนะคะนำเป็ดที่เราเลี้ยงดูแลมาแจกให้กับชาวบ้านได้กินแล้วก็ได้นำเป็นอาหารนะคะให้กับครอบครัวแล้วก็คนที่อยู่ในละแวกชาวบ้านด้วยกันนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะก็เป็นความคิดสร้างสรรค์นะคะ